คนที่กดหลงเข้ามาดูคลิปนี้นี่อาจจะชอบเสพยาเหมือนผมหรือเปล่าครับเนี่ยผมหมายถึงในเกมนะก็คือ comp Chem-baron นั่นเองนะครับ เป็น comp ที่เราต้องเก็บสารเสพติดนะครับมันเป็น comp ตลาดมืดใช่ไหมตามเนื้อเรื่องใน อาร์ เค นะครับ ก็คือเราจะเล่นแพ้ไปเรื่อยๆ เหมือน comp พวก Heartsteel Fortune อะไรพวกเซตก่อนๆนะนะ ก็มาดูว่าคลิปนี้ผมจะเล่น comp Chem-baron นี้ถึงอันดับหนึ่งได้หรือเปล่า หรือผมจะแตกไปก่อน <laughs> เรารอดูกันนะครับ ก็คือ augment แรกเป็น augment Chem-baron ที่ผมเลือกมาแล้วครับเราก็จะได้เป็น Chem-baron สามตัวนะ ต้นเกมถ้าเกิดเรายิ่งตั้ง Chem-baron ได้เยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมได้แค่สามตัวก่อนนะ ผมยังหาตัวพวก สาม บาทไม่เจอนะครับ ก็มาดูว่าเกมนี้ผมจะ cash out ที่เท่าไหร่นะ ไอตลาดมืดนะครับ สารเสพติดมันชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้นะครับ ไอสารเสพติดที่มันต้องเก็บไปเรื่อยๆแหละ ก็คือเก็บไปเรื่อยๆนะครับ มาดูว่าผมจะ cash out ที่เท่าไหร่ในเกมนี้นะ จบ stage สองมามีพลาดชนะไปรอบนึงนะครับ คนนั้นเขาเหมือนจะ griefing ผมนะ ผมก็เลยโอเคทำใจนะครับแพ้เผื่อชนะไปรอบนึงแต่ดีนะครับ เป็นการชนะในรอบแรกๆนะครับ เราแบบยังเก็บสติกลับมาได้อยู่นะ นี่ผมก็ตั้ง Chem-baron ได้ สี่ ตัวเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่เลนนี่ตัวหนึ่งก็จะเป็น ห้า Chem-baron ได้แล้วขึ้น แปด รีบขึ้น เจ็ด ขึ้น แปด หาไอตัวชื่ออะไรนะซิลโก้อีกตัวหนึ่งก็จะแบบ perfect จะจัดเลยนะ เรายิงได้ Chem-baron เยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเก็บ stack ได้ไวมากขึ้นเท่านั้นแหละครับ อันนี้ผมก็พยายามแบบว่าทำบอร์ดให้ไม่แข็งไม่อ่อนเกินไปนะ เพราะว่าเราจะไม่อยากเสียเลือดมากแล้วเราก็จะไม่อยากชนะด้วยนั่นเองนะครับ ก็เลยแบบว่าทำบอร์ดให้แบบโอเคฆ่าได้สักตัว สองตัวนะครับ มาดูว่าจะรอดหรือเปล่าในช่วง stage สามนี้นะครับ จะ save เลือดได้เท่าไหร่ ตอนนี้เลือดเหลือ เจ็ดสิบหก เท่านั้นนะ ก็ลดไปเยอะอยู่นะครับ ยี่สิบ กว่าหน่วยเลยในช่วง stage สองนะ augment ที่สองนี่ทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่นะครับ ว่าผมจะเลือกอะไรเลือกคือไทเนียไททันนั่นเองนะครับ ก็จะฮิวเลือดเราสองหน่วยทุกๆ turn นั่นเองนะครับ ก็ทำให้เรา มีเลือดเล่นเยอะขึ้นนั่นเองนะ ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับ comp เรามากๆเลย อันนี้ผมก็ได้เป็นไอตัวชื่ออะไร ตัวสองวานสองดาว ผมจำชื่อตัวละครในเซตนี้ยังไม่ค่อยได้นะครับมันต้องขออภัยด้วยนะ เออ มัน <laughs> ยังจำไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ บางทีแบบตอนอัดอยู่เนี่ยผมยังลืมชื่ออะไรชื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วครับ เรเนต้า เออ ชื่อเรเนต้านะครับ โอเค เห็นนะครับเลยอ่านออก <laughs> โอเค ก็พยายามตั้งบอร์ดให้แพ้นะครับ ไม่อยากชนะเอง มาดู stage สามเราจะเสียเลือดเท่าไหร่นะ ก็ตอนนี้เหลือเลือดหกสิบหกแล้วนะ ยิ่ง stage สามนี่ตัว unit ยิ่งเยอะเราก็จะยิ่งเสียเลือดเยอะนั่นเองนะครับ โอเค มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงแล้วสำหรับ comp Chem-baron นี้นะ ตอนนี้ผมก็ตั้งได้เป็นห้า Chem-baron เรียบร้อยนะครับ ได้เลนนี่มาแล้วนะ ขึ้นเจ็ดมา roll ไปนิดหน่อยนะครับ ได้เลนนี่มาเป็นห้า Chem เรียบร้อย ก็น่าจะ cash out ที่ห้าร้อยไม่ได้ทุกคน ตอนนี้เลือดผมเหลือสามสิบหกเองอะแล้วแต้มผมมีแค่สามร้อยเองอะนะ ก็เลยคิดว่าน่าจะได้แค่สี่ร้อยครับ อันนี้ผมรีบ tempo ขึ้นมาเลยนะ เพื่อจะ roll หาซิลโก้นะครับ เพราะว่าผมจะอยากได้ไอ้นี่มากขึ้นนะ แต้มมากขึ้นผมก็เลยตั้งเป็นหก Chem-baron ได้แล้ว พยายามหาซิลโก้ช่วงเวลแปดนี่นะครับรีบ tempo ขึ้นมาเลย แล้วก็อยากแพ้อีกสัก สองสาม รอบครับทุกคนไม่อยากไม่อยาก cash out ที่ สามร้อย เท่าไหร่ สามร้อย แบบไม่ถึง สี่ร้อยอ่ะผมก็เลยโอเครีบ tempo ขึ้นมาเพื่อที่จะ cash out สี่ร้อย แล้วกันนะครับเป็นอย่างต่ำนะ แต่ไม่น่าไม่น่าจะทำห้าร้อย ได้ครับทุกคนก็คิดไว้ตอนนั้นนะโอเคก็เล็งไว้ที่ สี่ร้อย แล้วกัน ก็มาดูว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับ ตอนนี้เลือดแบบค่อนข้างจะสาหัสอยู่นะ Augment ชิ้นสุดท้ายที่มีให้ผมเลือกนี่มองจะไม่ค่อยเข้ากับบอร์ดผมสักเท่าไหร่เลยผมก็เลยเลือกเป็น Duo Quest ไปนะ ได้ ห้า บาท สอง ตัวนะครับเอ่อห้าบาท สอง ดาววะถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ผม cash out มาเลยนะ โอเค ได้เป็น ห้า บาท สอง ตัวนะครับ โอเค ก็ได้เป็นจิงกับไอ้นี่มาครับ ผมคิดว่าอยากได้เป็นซิวิกามากกว่า แต่ว่าไม่ได้นะครับ โอเค เราต้องเล่นแล้วอ่ะ เราต้องตั้งบอร์ดแล้วครับตอนนี้ไม่งั้นคือเราแย่นะครับ <laughs> ไม่งั้นเราแย่ โอเค ผมก็ตั้งเป็นหก Chem-baron ไปนะ ก็เก็บ stack ใหม่นะครับ แล้วค่อยไป cash out อีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเค ก็ roll ครับ roll หาตัว สอง ดาวแล้วครับ เป็นเลนนี่ได้มาแล้วครับสองดาว อันนี้ของที่ต้องใส่ให้ซิลกา แต่ว่ายังไม่มีนะครับ อันนี้ใส่ให้ซิลโก้นะครับ เป็นของดีนะ โอเค ผมต้องเล่นแล้ว ผมต้องสแลมของมีทุกอย่างอะไรต้องสแลมแล้ว แล้วเล่นชนะแล้วนะครับ อันนี้ผมเล่นไม่ทันด้วยนะ ยังมึนๆงงๆอยู่นะครับ <laughs> อันนี้ผมยังคิดอยู่ว่าผมจะทำยังไงดีวะ อันนี้ผมไม่ได้ขยับไอ้มาสฮาลงมาด้วยนะครับนะ อันนี้แบบเล่นไม่ทันจริงๆนะ จะรอดหรือเปล่านะครับ จะแพ้อีกไหม แต่แพ้แล้วยังเหลืออีกชีวิตหนึ่งอะครับ อืม แต่ว่าทางที่ดีก็ชนะดีกว่านะ โอเค มาดูกันว่าเราจะ comeback ได้หรือเปล่านะครับ ก็ขยับมาสหาลงมานะ ถอดของที่ไอ้นี่ถอดจากอะไรนะ ชื่ออะไรเรเนต้า เออ ลืมชื่ออีกแล้วขออภัย ผมอยากจะเล่นเป็นหกไอ้นี่ด้วยนะครับหกอ่า มันชื่ออะไรนะ โดมินิเตอร์นะครับ แต่ว่ายังตั้งโดมิเตอร์ไม่ได้นะ นี่ผมต้องเอาไปแทนตัวอะไรสักตัวหนึ่งโอเค เอาไปแทนไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวสามบาทนี้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้อีกแล้วจำไม่ได้นะครับ ขออภัย <laughs> โอเค ผมต้องถอดของที่ไอ้ไอ้ตัวสามบาทนั่นชื่ออะไรวะไอ้ชื่อผมจำชื่อไม่ได้เลยบอลืมอะทุกคนขออภัยจริงๆเลยอันนี้ ลืมจริงๆลืมจริงๆ งานเริ่มงอครับทุกคน ถ้าเกิดเราไม่ได้ตัวสี่บาทสองดาวนี่คือเราแพ้แน่ๆนะครับ เกมนี้เราเหลือชีวิตเดียวนะ และในวงนี้ผมได้มาเป็นซีวิกานะครับ เป็นตัวห้าบาทนะ ก็จะทำให้เราเก็บ stack Chem-Baron ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะฮิวเลือดขึ้นมาจาก augment เอ้ยไม่มีสิ ไม่มี augment ที่ว่าเก็บ Chem-Baron ไว้จะฮิวเลือดไม่มีนะครับ ลืมลืมลืมอันแรกที่ผมเลือกมาคือไอ้นี่ครับ คืออ่าสเปดเออใช่ ผมก็ได้ไปเจ็ด Chem-Baron นะ ก็พยายามเก็บอ่าเก็บ shimmer ไว้เรื่อยนะครับ เพื่อที่จะเอาเลือดด้วยนะ จาก trade ของมันนั่นเองนะครับ ก็ลงซีวิกาไปนะ แล้วก็ roll ครับ อยากได้สี่บาทสองดาวสักตัวหนึ่งอ่ะ แต่เหมือนจะไม่เจอเลยนะครับ โอเค ไม่เจอจริงว่ะทุกคน โอ้โหแย่อยู่นะแบบนี้นะครับ ไม่งั้นบอทเราจะอาจจะสู้ไม่ไหวหรือเปล่านะครับ ผมต้องสแลมของแล้ว แล้วผมน่าจะต้องถอดของจากไอ้นี่ด้วยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวสามบาทเนี่ยชื่ออะไรไม่รู้ครับ <laughs> น่าจะต้องให้ด็อกเตอร์มอนโดแทงนะครับ น่าจะต้องให้มอนโดแทงแหละ ใส่ไปสองอากอยไปแล้วกันนะครับ อีกชิ้นหนึ่งรีเดมก็ใส่ให้ไอตัวหนึ่งบาทไป โอเค เทียนี้ใส่ให้มาซาไป ก็แผงหลังเราค่อนข้างจะอ่อนแอนิดนึงนะครับเนี่ย แต่น่าจะได้อยู่มั้ง น่าจะไม่ไหวกับพวกบอร์ดที่หนึ่งที่สองอ่ะ แต่คนอื่นน่าจะได้อยู่นะ ในรอบเลือก Evo ตัวละครอันนี้ผมก็เล็งเป็นซิลโก้ไป Evo นะครับ เพราะแผงหลังค่อนข้างอ่อนแอนะ ผมเลือกเป็น Comeback Story นะครับ ก็จะได้อ่ พลังเพิ่มขึ้นตามไอ้นี่นะครับตามเลือดที่เราเสียไปนั่นเองแล้วซิลโก้ผมก็สองดาวเรียบร้อยนะครับก็เลือดเรายิ่งเหลือน้อยเท่าไหร่ก็ซิลโก้แรงขึ้นเท่านั้นแหละครับแล้วของก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะสำหรับซิลโก้นะครับโอเคผมถอดอันนี้ออกมาครับใส่ให้เรนนี่ไปแล้วกันเรนนี่เป็นตัวแท้งรองนะครับรองจากมอนโดนะครับโอเคน่าจะไหวแล้วนะบอร์ดผมน่าจะได้อยู่แล้วแล้วตอนนี้เลือดผมก็หิวกลับมายี่สิบหน่วยแล้วอาจจะเหลือสองชีวิตนะครับอาจจะแพ้ได้อีกรอบหนึ่งโอเคมาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับเกมนี้นี่นะครับได้รับความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนเลือดที่เสียไปก็เสียไปแปดสิบก็ได้มาประมาณเท่าไหร่สี่สิบเปอร์ปะใช่น่าจะประมาณนั้นนะครับ โอเค มาดูกันครับจะรอดหรือจะร่วงอันนี้เจอที่สองนะครับ ในรอบคีฟนี้ผมก็ต้องเก็บตังค์แล้วครับไม่น่าจะโลอะไรเพิ่มแล้วมั้งอาจจะหามอนโดอีกสักตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ขึ้นเก้าดีกว่านะถ้าเกิดเราไม่ขึ้นเก้านี่เราคือไม่ไหวนะครับอันนี้ก็ได้มอนโดฟรีแบบไม่ต้องโลด้วยโอเคสวยเลยครับอันนี้ก็เก็บตังค์แล้วไม่โลแล้วนะครับเก็บ Chem-baron ไปเรื่อยๆนะชิมเมอร์นะครับไปเรื่อยๆเพิ่มเลือดตัวละครเราแล้วก็ฮิวเลือดจากอาร์คเมนไทเนียไททันด้วยแต่ว่าเราไม่มี combat เลยนะครับเกมนี้ก็โอเคได้อยู่ไม่แย่ครับโอเคผมได้เป็น เอช โอ เจ มานะแล้วก็สแลมเป็น Adaptive ให้มาซาฮาไว้นะครับก็น่าจะไหวแล้วนะบอร์ดเรานะครับค่อนข้างแบบมีรูปมีทรงนะเออสู้ได้หมดแหละตอนเนี้ย บอร์ดของเราตอนนี้คือเหมือนกับชื่อ Evo ของซิลโก้เลยนะครับ Comeback Story เองก็ Comeback มาแล้วนะ ตอนนี้กลับมาเป็นที่สองนะครับเลือดเรานะ เพราะมันฮิวเรื่อยๆสองหน่วยทุกๆ turn นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ได้เก็บจากเชมอ่าชิมเมอร์ด้วย มันก็จะฮิวเลือดตัวละครเราแบบให้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเก็บได้หลายร้อยแล้วนะ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ค่อย cash เอาอีกทีสักประมาณสามร้อยแล้วที่ผมคิดคิดไว้นะ อันนี้ผมน่าจะเก็บไว้ก่อนไหมหรือว่า cash เลย อันนี้กำลังคิดอยู่ครับของดีไหมเหมือนของจะยังไม่ถูกใจหรือเปล่าครับตอนนั้น อ่านอยู่นะครับว่าเอาดีไหมหรือว่าเก็บไว้ก่อนครับ เพราะเลือดเราก็ยังพอเล่นอยู่นะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเห็นไหมเก็บไว้นะครับโอเคผมก็พยายามเก็บตังค์ขึ้นเวลเก้านะ ส่วนในรอบวงนี้ผมได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ได้เป็น stat ของไอ Experiment มาซึ่งมันเราไม่ได้ใช้นะครับ ก็โอเคไม่เป็นไร ก็ <laughs> เหมือนเสีย item ไปอันหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็แย่อยู่ แต่ก็โอเคนะครับ เราไม่ได้เลือกนะเมื่อกี้นะครับ มันมีแต่ stat อะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้มาก็น่าจะดีสุดแล้ว โอเค มาครับ Comeback Story ครับ จะรอดหรือจะร่วงเกมนี้ แต่ทุกคนก็น่าจะดูออกนะ ผมน่าจะไหวแล้วนะ เงินก็มีนะครับ บอร์ดก็แข็งเหลือแค่ขึ้นเก้าเท่านั้นเองครับ มาครับรอบนี้น่าจะต้อง tempo ขึ้นเก้าแล้ว เรากลับมาที่หนึ่งนะครับตอนนี้เลือดสามสิบเป็นไง Comeback Story ของจริงนะครับ โอเค ลงเป็นไอชื่ออะไรนะลัมเบิลไปนะครับ ก็ได้ Sentinel คู่กับไอไอตัวหนึ่งบาทอะเออชื่ออะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้ <laughs> โอเคก็ลงไปก่อนนะลัมเบิลอาจจะช่วยแบกเราได้นะถ้าเกิดว่าสองดาวแล้วมีของนะครับในช่วงท้ายเกมนะ โอเคผมน่าจะต้อง roll หรือเปล่านิดนึงนะครับ roll นิดนึง โอเค roll ครับเผื่อได้แบบซีบงซีบาทอะไรมา roll ให้นี่พอเก็บไว้ก่อนยี่สิบหน่วยนะครับไม่ใช่ยี่สิบหน่วยยี่สิบบาทนะครับตอนนี้ shimmer เราก็เด้งขึ้นมาสองร้อยแล้วนะก็เลือดแบบเบิ่มๆคือลือคือลือเลยนะครับเลือดตัวละครเราเพราะมันจะคูณเลือดเยอะนะครับแล้วเราเปิดเจ็ด shimmer ด้วยมันก็จะคูณเท่าไหร่หนึ่งร้อยปะใช่ปะนั่นแหละมั้งครับเหมือนเพิ่มเลือดมาประมาณพันสองพันเลยมั้งใช่ปะวะถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะโอเคแล้วเราชนะบอร์ดนี้มาได้นะครับเกือบอยู่นะเมื่อกี้ <laughs> เกือบแห้งอยู่แต่ว่าเรามีสองชีวิตอะเออเรามีสองชีวิตอะยังไงก็ไม่ไม่ไม่ตายแล้วเนาะถ้าเราแพ้นะโอเคเหลือซิลโก้ตัวเดียวนะครับโคตรแบก <laughs> โคตรจะแบก เกมนี้ผมก็หวังๆว่าจะทำซิลโก้สามดาวให้ได้นะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่านะผมจำไม่ได้นะครับแต่น่าจะ cash out ที่สามร้อยแหละเราถัดไปนะ ขาดอีกประมาณสองเกมนะครับไม่ใช่สองเกมดิสอง turn นะครับน่าจะได้สามร้อยอยู่นะ เพราะว่าเราเปิดเจ็ดด้วยนะครับมันก็เลยแบบได้ stack ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ โอเคคิดอยู่ว่าจะไปเวลสิบเลยดีไหมหรือว่าจะ roll ที่เวลเก้าหาซิลโก้สามดาวดีก็ต้องมารอดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่านะก็ได้ตังค์มาแบบเบิ่มๆเลยนะครับตอนนี้เซฟกาผมก็ยังไม่สองนะได้มอนโดมาอีกสองตัวด้วยนะผมก็ roll แล้วกันหาตัวสี่บาทสามดาวสักตัวแล้วกันนะครับหวังว่าจะได้ให้ดูนะครับเกมนี้โอเคห้าบาทเราแพ้สองตัวนะครับเป็นวาสหากับเซฟกาเอง ก็เปิดของมานะครับอันนี้น่าจะเอาของให้ใครดี น่าจะเป็น คิดอยู่นะครับเอาให้ใครดีเอ่ยเอาเป็นบัตเตอร์ไหมเอาเป็นบัตเตอร์นะครับให้เป็นลัมเบิลไป โอเค แล้วก็ซิลโก้ ผมเมื่อกี้ผมหยิบซิลโก้ไหมวะ <laughs> ผมนึกว่าผมหยิบผิดเลยละโอเคไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเก็บตังโลเพิ่มไปนะค่อยๆหาไปเผื่อจะได้สี่บาทห้าบาทสามดาวสักตัวแต่ว่าห้าบาทน่าจะยากครับเอาสี่บาทสามดาวพอเกมนี้ เอาละครับ งานเริ่มงอกแล้วเราสู้บอร์ดคนนี้ไม่ไหวแล้วครับเขาแบบของคือลือเบิ่มๆเลย แพ้ไปนะเลือดเหลือสิบหกนะครับ เอาละเอาละผมต้อง cash out อีกรอบหนึ่งให้ได้อะเออผมถึงจะชนะเขาได้นะ ถ้าเกิดผมไม่ได้ cash out อีกรอบหนึ่งคือผมไม่ไหวแล้วครับ บอร์ดเราสู้ไม่ได้นะ value บอร์ดมันต่างกันนะครับ ตัวแบบตัวมูลค่า value เขาเยอะกว่านะครับ ตัวผมนี่มีตัวสามบาทสองบาทค่อนข้างเยอะนะในบอร์ดนะครับ มันก็เลยแบบ อ่าอาจจะสู้ value บอร์ดเขาไม่ไหวนะครับ แล้วได้เป็นมาซาฮาครับไอ้นี่สองดาวมาเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ผมต้อง cash out ฮะเออผมต้องชนะเขาอีกรอบหนึ่งอะชนะให้ได้อีกรอบหนึ่งเลย แต่ แต่หวังว่าจะไม่แพ้นะ ถ้าเกิดแพ้ผมมีสิทธิ์ตายอยู่นะเลือดสิบแปดแต่ก็ไม่ไม่น่าตายมั้งอาอาจจะไม่ตายนะครับเพราะว่าบอร์ดค่อนข้างแข็งอยู่เหมือนกันแหละ อาจจะเหลือเลือดสักสองสามหน่วยอะไรอย่างนี้ แต่น่าจะได้ cash out อีกรอบหนึ่งแน่นอนครับ อันนี้ผมผมค่อนข้างมั่นใจเลย ผมพยายาม position นะครับ เอาให้แบบชนะให้ได้อะเออแล้วบอร์ดที่ค่อนข้างจะเวอร์ด้วยเห็นปะสามบาทแบบสามดาวเต็มบอร์ดเลยไม่ใช่สามบาทนะพูดผิดสามดาวเต็มบอร์ดแล้วมีพี่มอดสองดาวด้วยของแน่นๆเบิ่มๆมาดูกันจะไหวไหม เอาละครับทุกคนอันนี้ผมค่อนข้างจะมั่นใจประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าผมจะได้ที่หนึ่งแน่นอนนะครับในเกมนี้เพราะว่า <laughs> ผมได้ cash out แล้วนะครับ รับมาครับ โอเค แต่ว่าเราไม่ได้สี่บาทสองดาว เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้สี่บาทสามดาวอ่ะดิ อันนี้ก็น่าจะใช้แทนอันนี้ได้นะครับ ใช้แทนโชจินของซิลโก้ได้นะ มันคือของแทนโชจินของซิลโก้เลยอ่ะอันเนี้ยเออโคตรดีนะครับ โอเค อ่า มีครับสแลมของไป แบบของแบบเบอร์เบอร์นะครับตอนนี้ comeback แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีใครน่าจะสู้เราได้แล้ว ส่วนของที่เหลือก็ใส่ให้ตัวอื่นไปเลยครับ ใครก็ได้ใส่ใส่ไปนะครับ มาดูกัน fight สุดท้ายนะครับ แต่ว่าผมมีสองชีวิตนะ เพราะเลือดผมเหลือยี่สิบนะครับ ผมไม่น่าตาย แต่ว่าเขาเลือดเหลือแค่หกเท่านั้นนะครับ แต่ก็ไม่น่ารอดแล้วนะซิลโก้เราแบบของเวอร์เวอร์ damage ล้นๆได้ อีโวด้วยครับ ผมไม่น่าสู้ได้นะ โอเค จี จี ครับ น่าจะชนะแน่นอนนะ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ไหวปะเอ้ย ยังว่ะทุกคน ไอ้เหี้ย เอ้ย เกือบว่ะ เกือบแล้วเรา <laughs> ตัวเขาหมดแล้วนะ เห็นปะไม่มีตัวเหลือในบอร์ดเลยเว้ย แล้วทำไมผมแพ้วะ What the hell man เฮ้ยทำไมผมแพ้วะเมื่อกี้ทุกคนไอ้เหี้ยไม่มีใครเหลือแล้วนะในบอร์ดนะครับ อะไรวะ งง <laughs> โอเค สรุปไม่ใช่ fight สุดท้ายว่ะเมื่อกี้เอ้ยผมคิดว่าผมชนะนั่นน่ะ หยาบและหยาบละ โอเควันนี้ผมหยิบมาเป็นไอ้นี่นะครับเอ่อไททันนะใส่ให้ศิวิกาไปนะครับ ศิวิกาเราจะได้ถึกมากขึ้นนะ โอเค เราไม่ได้สี่บาทสามดาวว่ะลงไม่เจอเลยครับ แอบแซดอยู่ ของเราอีกชิ้นหนึ่งนี่น่าจะใส่ให้ใครดี ใส่ให้ไอ้ตัวนี้ไปแล้วกัน แล้วทำไมเราแพ้วะเมื่อกี้ทุกคนไอ้ตัวไม่เหลือในบอร์ดแล้วนะ เออเฮ้ยได้มนโดครับ แต่ว่าขาดอีกสองตัวเลยอ่ะไม่เจอครับ อันนี้ไฟสุดท้ายของจริงแล้ว ยังไงตัดสินครับจะรอดหรือจะร่วงเอ้ตัวเมื่อกี้ผมคาใจว่าผมแพ้ได้ไงวะ <laughs> ผมแพ้ได้ไงฮัลโหล โอเคมาครับไฟสุดท้ายของจริงแล้วเขาเล่นน่าเขาน่าจะเล่นเป็นสี่ฟอร์มสแวปนะแล้วก็ผสมอะไรนี่แหละ โอเค ผสม Conqueror เออ โอเคไหวไหมรอบนี้น่าจะไหวนะรอบนี้ผม position ค่อนข้างดีนะครับ แล้วตัวแทงเราซิวิกงซิวิคาเราถึกขึ้นด้วยนะครับโอเครอบนี้ จี จี ของจริงครับเรียบร้อยนะมาได้นะ <laughs> เกือบแล้วงงอยู่กี้แพ้ได้ไงวะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปของ comp Chem-baron นะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน